มิติที่ 2 ค่ะ Happy Heart หรือว่าความสบายใจนั่นเอง ความสบายใจเนี่ยเป็นเลเวลถัดจากเมื่อกี้เนาะ Physical Level ค่ะ ที่เป็น Happy Body อันนี้ก็จะเป็น Happy เป็นอีกเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลของ Emotional Level ค่ะ มันเป็นความสุขระดับอารมณ์เนาะ มันคือการที่เราจะรู้สึกถึงความรัก การยอมรับ และการมีความสัมพันธ์ที่ดี คนเราค่ะแม้จะประสบความสำเร็จนะ มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยแค่ไหนนะคะ แต่ว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมค่ะ เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องการความรักค่ะ เราต้องการได้รับความรัก ต้องการการยอมรับ ต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งตัวเองแล้วก็ผู้คนรอบๆข้างค่ะ ต้องการมีความรักความห่วงใยความเอื้ออาทรต่อกัน และต้องการกำลังใจค่ะ ต้องการการมีตัวตน เป็นคนสำคัญเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวชุมชนหรือสังคมนั่นเอง ความสุขในด้านนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะบรรลุเนาะก็คือเราจะต้องมี attitude ที่ดี หรือมีทัศนคติที่ดีค่ะ ยิ้มยิ้มมีความสุข หัวเราะง่ายมีความเบิกบานใจ เรามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็เราถนัด มีความสัมพันธ์ด้านบวกกับคนรอบข้าง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว คนแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่คนที่โลกสวยนะ การที่เรามี attitude ที่ดีเนี่ย เราอะค่ะจะมองเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเลวร้ายแค่ไหน เมื่อเกิดสถานการณ์ที่ท้าทายยากลำบากหรือว่าสถานการณ์ร้ายๆนะ เขาก็จะไม่เพ่งโทษค่ะ หรือว่าไม่ชี้โทษบ่นอ้างแต่กับคนอื่นๆ เขาจะมองถึงความรับผิดชอบหรือว่า responsibility เนาะ คือ ability ในการ response นั่นเอง การที่เป็นความสามารถในการตอบสนอง จะไม่มองว่าตัวเองโชคร้ายนะคะ แล้วก็นั่งเพ่งโทษ โทษโน่นโทษนี่ไม่พอใจ แล้วก็จมอยู่กับความทุกข์หรือว่าความโกรธแต่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็พัฒนาต่อยอดเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หาทางแก้ไข มองมันเป็นบทเรียนค่ะ แล้วก็เผชิญหน้ากับความท้าทายเหล่านั้น แล้วก็ก้าวข้ามไปได้ในที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมิติที่2นะ emotional level หรือว่าคนที่มี happy heart นั่นเอง ถ้าเราอยากจะมี happy heart นะคะ แล้วก็ ฝึกทักษะการมองโลกดีๆนะคะ หรือถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกจริงๆเนาะก็ยิ้มยิ้มไว้นะคะ แล้วก็มองหาสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในวันนี้กันนะ ก็จะได้มี happy heart จิตใจที่ happy ไปด้วยกันนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกับมิติที่ 3 ค่ะ ของ Happy Dimension นะ เจอกันค่ะ